ต่อไปคุณมานพคีรีภูวดล
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ครับท่านประธานครับผมขอหารือท่านประธานนะครับไปยังนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ กรณีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแก่งกระจานนะครับที่กลับไปอยู่ในถิ่นฐานเก่านะครับเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่14มกราคมที่ผ่านมานี่ครับท่านประธานครับ พี่น้องจำนวนประมาณ57ชีวิตนะครับกลับไปอยู่ในถิ่นฐานเดิมนะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับพี่น้องที่นี่เป็นคนกะเหรี่ยงคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงดั้งเดิมนะครับซึ่งในหมู่บ้าน เก่าบ้านเดิมเนี่ยนะครับในแผนที่ทหารเมื่อปี 2455 ก็ปรากฏชื่อหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีการบังคับอพยพยกย้ายนะครับเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 32 นะครับแล้วก็มีอีกครั้งนึงคือปี 54 ซึ่งพวกเราจะทราบอยู่นะครับว่ามีในการอพยพบังคับครั้งนั้นนะครับมีฮอตกอยู่3ลำนะครับหรือเราเรียกว่ายุทธการตะนาวศรี สถานการณ์ตอนนี้ครับพี่น้องประชาชนที่อพยพทำไมต้องกลับไปอยู่ใน พื้นที่เก่าครับเนื่องจากว่ารัฐที่เคยสัญญาว่าจะให้ที่ดินนะครับไม่มีที่ดินทำกินครับเขาจึงอพยพกลับมาที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้น ล่าสุดเนี่ยผมทราบข่าวจากข่าวหนังสือพิมพ์นะครับว่ามีการสนธิกำลังทหารป่าไม้แล้วก็ฝ่ายต่างๆครับว่าจะบังคับชาวบ้านเหล่านี้กลับมานะครับฝากไปยังรัฐมนตรีว่าขอให้รับฟังชาวบ้านแล้วก็ใช้แนวทางแบบประนีประนอมนะครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับเรื่องของ โรงเรียนบ้านซิแบรนะครับที่อำเภออมก๋อยนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ทำหนังสือไปถึงกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับเรียบร้อยไปแล้วกรม หนังสือจากราชการตอบกลับมาเมื่อวันที่6กันยายน62นะครับวันนี้คือ พลังงานไฟฟ้าที่จากแสงอาทิตย์นะครับหรือว่าโซลาร์เซลล์ที่มีอยู่นะครับโรงเรียนใช้ไม่ได้มา2ปีแล้วนะครับขอให้ทางหน่วยงานที่รับปากกับโรงเรียนนะครับได้มาซ่อมแซม โซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนโดยด่วนครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปคุณ